สวัสดีครับ วันนี้ร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ จัดให้นะครับตามคำเรียกร้องของพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่อยากชมนะครับรีวิวนะครับ Epson EB-L สองร้อย F นะครับความสว่าง สี่พันห้าร้อย ลูเมนนะครับบนจอ สิบสอง เมตรนะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมพิมพ์นิยมเลยนะครับ เราให้ชมกันเลยนะครับว่าฉายจอ
มึงรู้ไหมพวกกูน่ะไม่ได้หลับไม่ได้นอน
สิบสองเมตรเป็นยังไง
พวกมึงมาแกว่งตีนหาเสี้ยน เอามันเลย
จอเราเป็นจอ scope นะครับ
พวกมึงอยากลองดีได้ใช่ไหม
รุ่นนี้ลำโพงเสียงดังดีมากเลยนะครับสองวัตต์ นะครับรุ่นนี้จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่องนะครับผม นะครับแล้วก็สามารถนำเสียงนะออกจากโปรเจคเตอร์ได้นะครับ และรุ่นนี้มีฟังก์ชันปรับจอโค้งด้วยนะครับบอกเลยนะครับว่าฉายจอ สิบสอง เมตรแสงสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
กูว่าชื่อทิด
โอ้โหสุดยอดมากนะครับ
น้อยแค่ชื่อโว้ย
เราให้ชมนะครับ ภาพล้นจอนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ปรับ เอ็กซ์ วาย นะครับผมปล่อยไปเลยนะครับ แล้วเราค่อยมาบีบภาพทีหลังครับ นะฮะ
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นะครับเพราะว่าจอเรานะครับเป็นจอ
มึงคิดได้ยังไงเก็บเงินไว้แต่งเมียมึงเอาสมองส่วนไหนคิดไอ้อุปกรณ์การเกษตร
scope นะครับ นี่นะฮะ โอ้โหนี่เลยให้ชมเลยนะครับว่าฉายจอ สิบสอง เมตรแสงสีสวยๆเลยนะครับ มั่นใจได้ครับ การันตีเลยครับ Epson EB-L สองร้อย F นะครับความสว่าง สี่พันห้าร้อย ลูเมนนะครับฉายจอ สิบสอง เมตรสบายๆแสงสีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูสภาวะแสงไฟที่บ้านเรานะครับ นี่เลยนะครับ แต่ถ้าตามงานวัดต่างๆแถวโซนภาคกลางราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีสมุทรสาครนะครับแถวนี้ไฟประดับโอ้โหอภิมหาไฟประดับนะครับ ถ้าฉายจอใหญ่ สิบสอง เมตรอย่างนี้นะครับถ้าแสงไฟเยอะก็อาจจะไม่ไหวนะครับนะครับแต่ที่บ้านของเราไม่มีไฟประดับเยอะแยะขนาดนั้นนะครับก็เลยฉายนะครับได้สีสวยแบบนี้นะครับสีสวยแบบนี้เลยต้องบอกเลยนะครับ ไฟเราก็จะมีนะครับไฟสปอตไลท์นะครับตรงนี้แล้วก็ไฟบนฝ้านะครับที่บ้านก็สว่างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้ชมตัวเครื่องนะครับ และที่สำคัญที่แสงสีสวยแบบนี้นะครับนะครับหนีไม่ได้เลยกับจอหลังดำ สิบสอง เมตร scope นะครับ
ไหนบอกว่าจะไม่ทิ้งกูไง
นี่เลยนะครับจัดให้ตามคำเรียกร้องแล้วนะครับสำหรับ Epson EB-L สองร้อย นะครับ แอล สองร้อย เอฟ นะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะพาไปชมหลังจอนะครับว่าทำไมหนังเวลาฉายแล้วทำไมถึงสีสวยขนาดนี้นะครับ ทำไมถึงสีสวยนะครับเรามาดูนะครับ สีสวยเพราะอะไรนะครับ นี่เลยรีวิวจริงฉายจริงบนจอจริงนะครับให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับมั่นใจได้นะครับนะครับจะได้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อโปรเจคเตอร์สำหรับฉายหนังกลางแปลงนะครับ นะครับ นี่เลยนะครับ สว่างมากนะครับบนจอ สิบสอง เมตร แล้วก็บริเวณบ้านเราก็จะสว่างมีไฟประมาณนี้นะครับมันก็เลยไม่มีผลอะไรกับหน้าจอนะครับเวลาฉายภาพก็จะสีสวยแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไปฉายกลางแปลงตามงานวัดต่างๆถ้ามีไฟประดับเยอะนะครับ สีก็ต้องจางเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าไฟประดับช่อเขาสูงต้นสูงพอสูงมากนะครับมันก็เข้าจอเต็มๆนะครับสีก็เลยจางนะครับ แต่ถ้าไฟประดับอยู่หลังจอนะครับแต่ถ้าไฟประดับอยู่หลังจอแล้วได้จอหลังดำแบบนี้นะครับหมดปัญหาแน่นอนนะครับ นี่นะครับอันนี้เราให้ดูเลยนะว่าเรามีไฟแสงโซลาร์เซลล์นะครับไฟหลังจอนะครับมัน แล้วก็ มีไฟประดับธงนะครับเข้าหลังจอเต็มๆเลยแบบนี้นะครับ นะฮะ สีไม่จางนะครับสีไม่จาง นะครับดูได้เลยนะครับ นี่คือนี่คือข้อดีของบีจอดีนะครับมีจอดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ นะครับสีสันสวยงามถูกใจเจ้าภาพนะครับไปฉายหนังที่ไหนนะครับก็นะครับยิ้มได้เลยนะครับเจ้าภาพชมนะครับว่าสีสวยนะครับ นี่คือบริเวณบ้านของเรานะครับผม บรรยากาศแบบบ้านๆนะครับผม ไม่ต้องหลังใหญ่นะครับขอให้อยู่แล้วมีความสุขนะครับ ใครที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับ นะครับทำแบบนี้ได้เลยนะครับไม่ผิดกฎหมายนะครับเพราะว่าเราใช้ดูเพื่อความบันเทิงภายในครอบครัวนะครับ นะฮะแต่ถ้าจะเอาไปรับงานฉายหนังกลางแปลงเราควรซื้อลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องนะครับเพื่อเป็นการไม่เอาเปรียบนะครับเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันนะครับ เห็นสังเห็นหลังจอไหมครับสว่างมากๆเลยนะครับแต่สีสันสุดยอดมากเพราะว่าจอนี้สามารถเก็บแสงได้ดีพอเก็บแสงดีภาพไม่ทะลุไปหลังจอนะครับภาพหน้าจอเลยสว่างมากเป็นแบบนี้เลยนะครับกับโปรเจคเตอร์ความสว่างแค่ สี่พันห้าร้อย ลูเมนเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ นะครับรีวิวแบบภาพล้นจอหน่อยนะเพราะว่าเราไม่ได้เอาตัวปรับภาพมานะครับ นะครับลืมนะครับต้องบอกเลยว่าลืมเอาตัวปรับภาพมาภาพก็เลยล้นจอนะครับ ปกติเราจะฉายหนังภาพไม่ล้นจอครับ พอดี รีบมา ไปนิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้เอาตัวกดบีบภาพมานะครับ แต่รุ่นนี้สามารถปรับจอโค้งได้นะครับปรับจอโค้งปรับอะไรได้หมดเลย นะฮะ นี่เลย รีวิวจริงฉายจริงบนจอ สิบสอง เมตรนะครับขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ